เพิ่นดีใจที่เพิ่นยิ้ม
อืมมันอยากกิน อยากกิน กิน กิน อืม อร่อยไหม น้องกินยัง
กินปลา
ปลา
ปลา
เบิ่งนะเบิ่งปากเบิ่งปาก
ปลา
เบิ่งเขียวด้วยเบิ่งเขียว โอ้ยโอ้ย กินดีๆสิคาก็ มันสิสำลัก นั่นเอาให้หมาเอาให้หมาอย่าโยนหนีเอาให้หมาติล่ะคันบ่กิน
ก็จะกินก็จะกิน
มาแม่กินน้ำนะ เมื่อหรอ
มันสิเปื้อนส่ง นั่น
เรียกย่าไป ย่าไปเนี่ย
เอาหยังเราไป
ปลา
เต็มขาอยู่นี่
กินเลย นี่แบบ สีแค่ แม่ไปซื้อใหม่เลย เอาห่อยังไง
เว้าติล่ะน้องก็บอกไปนำติกินปลากินปลาอะไร
ปลา หลายคิ้ว
ปลาหวาน
ปลาบาน
ปลาซิวอีหยังเนี่ย
ปลาหวาน
มันตั้งคือปลาซิว อร่อย อร่อย ซื้อมาจากที่ไหน ซื้อมาจากที่ไหน ซื้อมาจากไหน ซื้อมาจากโลตัส
ปลา มาจาก
ซื้อมาจากโลตัส รสชาติมันเป็นยังไง รสชาติ
ค่ะ
รสชาติหวานๆเค็ม
งักเงินบ่งักไปไหน งักไปไหน
เอาป้อนแม่น้ำป้อนแม่น้ำ
ป้านัก
ที่เฮียที่สุด
เฮียเฮียเฮีย
ก็มันแดงมือแดง
อุ่นเหรอ แม่อุ่น
เบิ้งมือแดงมันใส่มือใส่กล่องนะ แดงกิ่งคืง กินเข้าไปครับ กินเข้าไป กินเข้าไปครับ อือหือ เอาออกมาแล้วเอาออกมาแล้วเอาออกมาแล้ว ย้อนบ้าน กินดีๆ กินดีๆไม่ได้
แม่กินแล้วนี่
สิกินหรือสิเล่นบัดนี้
นี่ไหนชอบตัว
โอ้ย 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 อย่าให้มันถืกเสื้อเด้อลูก เห็นบ่นี่มันถืกเสื้อ ไป ไป ไป
ไปใส่
ล้างมือ ล้างมือออก ลงมา ลงมา อย่าให้มันถืกเสื้อ อย่าให้มือถืกเสื้อเด้ ลงมา ไปล้างมือ ไปล้างมือ
กดปะ กด ไม่กด
ถูออกดีๆ ถูออกดีๆ มือแดงหมดเลย
ไปซื้อขนมเซเว่นมันได้ไม่ให้หลาน
ฮะ
ซื้อขนมเซเว่นมันไม่ให้หลาน
ถูออก ถูมือออก ถูมือออกลูก พ่อ